สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Tommy Invader นะครับ หลังจากไม่ได้เจอกันมาต้องสองเดือนมั้งไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ตอนนี้พอดีวันนี้เราได้เราได้จองการฉีดวัคซีนโควิดมานะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวการฉีดวัคซีนโควิดของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือวัคซีนโควิดที่เนี่ยที่เราได้เป็นของ Moderna นะครับ แล้วก็ต้องฉีดสองเข็ม วันนี้หนึ่งเข็มแล้วก็เดือนหน้าอีกเข็มหนึ่งนะครับ เว้นไปประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ วิธีการฉีดก็คือเราจะต้องจองผ่านเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราจองผ่านเว็บไซต์เป็นของ Public นะครับ แต่ว่าที่นี่สามารถจองผ่านได้หลายที่ แต่เราเลือก Public นะครับ เพราะว่าใกล้บ้านแล้วก็สะดวก แล้วเราก็ได้ตัวยาของ Moderna นะครับ ซึ่งวันนี้เราเป็นวันพุธ เอ้ย วันนี้เป็นวันพฤหัส แล้วก็เขานัดเวลาของเราคือของพี่เล็กเนี่ยฉีดบ่ายสองโมงสี่สิบ ส่วนของผมก็สามโมงสี่สิบ ห่างกันชั่วโมงหนึ่ง
ใบ ใบนัดอะ
นะครับ ใบนัดนี่ครับ พอเราเราจองในระบบปุ๊บ เราก็จะได้ใบนัดแบบนี้ อ่า ใบนัดนะครับ มันจะมีชื่อบอก ชื่อบอกสถานที่แล้วก็เวลานะครับ ซึ่งในข้อมูลตอนที่กรอกก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวนิดนึง แล้วก็เขาจะถามว่าเราแพ้อะไรบ้าง เราก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ก็ถึงวันมาฉีดเราก็เอาเอกสารมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงที่ Public แล้ว ก็ยังไม่ถึงเวลาอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้เราเราไปตรวจหวยก่อน เพราะว่าพี่เล็กซื้อหวยทุกงวดเลย แต่ว่ายังไม่เคยถูก ไปดูกันว่าวันนี้จะถูกหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าฉีดยาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไปตรวจหวยของยี่ห้อเลยนะ เมกะ เมกะมิลเลียน
มิลเลียน
เออ นะครับ ซึ่งหวย เออ พูดถึงเรื่องหวย หวยที่นี่ก็มีหลายยี่ห้อ เนอะ แล้วก็ออก ออกแบบเขาเรียกว่าสามารถซื้อได้ทุกวันเนอะซื้อทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
เอาจริงๆนะ หวยที่นี่หนักหน่วงกว่าประเทศไทยนะ พูดถึงแล้วอะ
อืม แต่ว่าไม่ต้องมีใต้ดินด้วย
ไป เออ ไม่มีใต้ดินนี่เป็นของรัฐบาล เนอะ
ซื้อได้ทุกวันเล่นได้วันบางหวยออกเช้าเย็นก็มี
เออ บอกราคาก่อนอย่างเงี้ย เราซื้อกี่บาท
สามเหรียญนะคะ three dollar
อ่ะ อย่างเงี้ย ใบเนี้ยสามเหรียญนะครับ ก็สามารถลุ้นได้
ก็แจ็คพอตเขาก็บอกไว้ในนี้ว่า เก้าสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์
อ่า แจ็คพอต เก้าสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ มันก็บอกข้อมูล แล้วเราเดี๋ยวเราไปไปดูดีกว่าว่าวิธีการตรวจหวยที่นี่ตรวจยังไงไปเลยโอเค
ตรวจยังไง
เรามาถึงเครื่องตรวจแล้วนะครับ
อืม พร้อมยัง
โอเค
วิธีตรวจนะคะ ก็คือมันจะมีบาร์โค้ดตรงนี้ เราก็บาร์โค้ดไป
เอาบาร์โค้ดไปสแกน
อ่า
เราสแกนแล้วมันจะบอกที่หน้าจอ
Sorry not a winner ไม่ถูก
พัง ไม่ถูกครับ ไม่ถูก
ใบหนึ่ง
มีอีกใบหนึ่งครับ ลองดู
ไม่ถูกเลยสักใบ
ไม่ถูกเลย โอเคงวดหน้ามาลุ้นกันใหม่
อ่าเรามาซื้อ ในเมื่อเราไม่ถูก เราก็มาลุ้นใหม่งวดหน้านะคะ เราก็จะทำการซื้อที่ตู้อัตโนมัติ
นี่ตัวอัตโนมัติ โอเค
เอายัง เราก็ใส่เงินเข้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นช่องใส่เงิน ไม่เอาเงินเราอีก โอ้ เฮ้ย ทำไม ทำไมล่ะคะ อ่าเอา
ใส่ไปกี่เหรียญใส่ไปทีใบละดอลลาร์ กี่ดอลลาร์
สามดอลลาร์ ใบหนึ่งใบนี้นะ
โอเค ครบแล้ว
นะคะเขาจะบอกเรามีสามดอลลาร์อยู่ในนี้
แล้วก็เลือกยี่ห้อ
เราก็เลือกว่าเราจะเล่นอะไร เรากดไปที่นี่เราจะเล่นอันนี้ Mega Million เหมือนเดิม
เราจะเล่น Mega Million
เราใส่ไปสามเหรียญก็คือ quick pick หมายถึงว่า ให้เขาเลือกให้เราเลยหนึ่งครั้ง เรากดปุ๊บ confirm นะคะ ว่าเราซื้อไปสามเหรียญปุ๊บ เดี๋ยวดูมันทำภาพหล่นนะต้อง
<laughs> มีภาพเหมือนว่าลอตเตอรี่หล่นออกมา โอเค แล้วดูเลขที่เราได้
มาลุ้นกัน
โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ฉีดยานะครับ เป็น pharmacy ของ Publix
ฮัลโหล What time is your Two forty.
พอเช็คอิน เราก่อนอื่นเรามาถึงเราก็ต้องมาเช็คอินนะครับ พอเช็คอินเสร็จ เขาก็ตรวจเวลาว่าตามนั้นหรือเปล่า แต่ว่าคนที่มาอย่างผมนัดสามโมงสี่สิบเขาบอกว่าเร็วไป ก็ต้องรอก่อน แล้วพี่เล็กก็ได้เอกสารมากรอกนะครับ ต้องกรอกข้อมูลก่อน ถามว่าวันนี้รู้สึกป่วยหรือเปล่า ถามข้อมูลว่าเป็น allergy อะไรไหม เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็เห็นว่าเรามาด้วยกัน เขาก็เลยเอาใบมาให้กรอกได้เลยนะครับ อาจจะให้ฉีดใกล้ๆกัน แล้วก็ให้บอกแพทย์ว่า ให้บอกพยาบาลว่าเรามาพี่น้องกันมาด้วยกัน อันนี้ก็นั่งรออยู่ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรียกแป๊บหนึ่งนะครับ
Yeah.
These are your papers, the card, the prescription that you were Vaccinated today. Bring that back in four weeks for your appointment, and we'll um, validate it for your second dose.
ฉีดแป๊บเดียว
Okay, you guys can just stay for fifteen minutes and then you guys can both go, okay?
ตอนนี้เราสองคนก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฉีดเร็วเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จ
ไม่เจ็บด้วย
ไม่เจ็บด้วย แต่ว่า
เขาให้มานั่งรอ สิบห้า นาที เพราะว่าจะดูว่ามีอาการ side effect อะไรกับวัคซีนหรือเปล่า ถ้าหลังจากนี้ไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้ แต่ถ้ามีก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์เนาะ
ใช่ เดี๋ยวรอดูว่า สิบห้านาทีจะเป็นยังไง หลังจากที่รอ สิบห้า นาทีเสร็จแล้ว เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาถามว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม เราก็โอเคไม่มีอะไร ไม่มีผลข้างเคียงอะไรตอนแรกนะครับ เขาก็เลยบอกว่าโอเคกลับบ้านได้ แล้วก็เจอกันอีกทีประมาณ ยี่สิบ กว่าเมษาตามที่ที่เราล็อกนัดไว้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำงานแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสได้ฉีดก็ฉีดนะครับ เพราะว่าโควิดนี่เป็นมาเป็นปีแล้วเนาะ ก็ลำบากกันทั้งโลกเลย ก็ดูแลสุขภาพกัน
จะกลับไทยก็กลับไม่ได้
เออ ทีนี้คือถ้าเราได้ฉีดก่อนกลับไทยก็อาจจะใช้เวลากักตัวน้อยลงตามที่กำลังดูดูข่าวอยู่นะครับ ก็รอสรุปกัน คิดว่าจะกลับไทยเมื่อประมาณปลายพฤษภามิถุนาจะได้กลับไปเจอลูกเจอเมียแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆ หรือว่าเข็มที่สองเราก็จะมาฉีด ที่จะมาฉีดเราก็จะรีวิวให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ